วันนี้นะครับผมเราอยู่ใน Teardown โอ้ Teardown ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ โอ้ my god คิดถึงจังแล้ววันนี้นะครับผมก็เจอ mod ตัวใหม่นะครับผมใน Teardown นะฮะ มันก็คือ mod อุกกาบาตนั่นเองนะครับผม เราเคยใช้อุกกาบาตแล้วไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ มันแปลกตรงไหนวะอุกกาบาตตรงนี้ ที่มันแปลกนะครับผมมันชื่อว่า Meteor Storm นะครับผม Storm ที่แปลว่าพายุนะครับผม ก็คือพายุอุกกาบาตนั่นเอง <gasps> Oh my god คือเขาบอกว่ามันเป็นพายุอุกกาบาตนะครับผม มันจะลงมาเป็นฝนเลยนะครับ เอ๊ะมันทำให้ผมนึกถึงสมัยที่ผมไปถล่มเรือไททานิกเลยนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้เล่น Teardown นานจนแม่งอัปเดตไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับผม แม่งมีตัวละครเข้ามาให้เลือกแล้วนะครับ คืออันนี้ผมเพิ่งเห็นนะครับแต่หลายคนอาจจะรู้แล้วนะว่ามันอัปเดต แต่ผมเพิ่งรู้นะ ขอโทษทีนะโอ้โหมีตัวละครให้เลือกด้วย ผมเลือก เฮ้ย ไอตัวนี้เท่ เมอร์ลินเท่เกิน เฮ้ย ผมชอบอะไรที่มันเบียวๆหุ่นยนต์แบบนี้วะ <laughs> คือผมอยากรู้นะว่าแม่งมันเป็นอุกกาบาตยังไงนะครับ ผมขอหาดูก่อนเฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว เจอไวมาก Meteor Storm นะครับนี่กล้องกดยิงมาอันหนึงดิ มันอยู่ไหน เอ้ยมันอยู่ไหนวะ ฮะ อยู่ไหน โอ้โหโอ้โหกูตายเลย โอ้โห ท่าเรือกูพังหมดเลย หน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับผม มันจะโค้งลงมาแบบนี้อุ้ย โอ้ Oh my god คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่ามันดียังไงนะครับผม อันนี้ผมรู้สึกว่าไม่ว่าผมจะกดมากี่อันกี่อันนะครับผมแม่งก็ไม่ lag เลยนะครับ ไม่เหมือนอันเก่าที่ผมเคยใช้นะ เขาทำ performance มาดีที่สุดแล้วแหละ ผมว่าผมชอบเลยแหละ อันนี้โอ้โห ไม่น่าพูดเลยมาถึงแม่งก็ lag เลย ผมอวยมันเกินไปหน่อยนะ ผมจะลองเสกลงน้ำดูนะครับ นี่ นี่ครับไม่ lag เลยเห็นไหม ลื่นปื๊ดทีนี้ก็สบายต่อคอมผมนะครับ ไม่ทำงานหนักมากนะ โอ้โหชายหาดเราเละเป็นขี้เลย ระหว่างที่ผมกด ESC เนี่ย ผมก็ดันไปเหลือบเห็นเมนูอันนึงนะครับ มันชื่อว่า Meteor Storm เหมือนกันนะครับ เหมือนผมรู้สึกว่ามันมี option ให้เราเลือกอะไรสักอย่างนะครับ Light Meteor Descent เฮ้ย มันให้เลือกเป็นพายุหล่นลงมาได้ โอ้ ลองกดอันแรกดูดิ ผมอยากรู้ว่าลงมายังไง ไหนวะผมกดไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแม่งเอ้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ไงโอ้โห ลงมาแล้วไงต่อ โอเค มันจะลงมาเรื่อยๆอย่างนี้ครับ เราไม่ต้องกดอะไรเลย นี่โอ้โหลงตรงแม่น้ำด้วย นี่ครับโอ้ย โอ้โห ผมชอบมากแบบนี้ ลงเต็มหน้ากูเลย หน้ากูดำคำเครียดแน่นอน เอาละครับ ถ้าผมอยู่บนเรือแล้วมันจะตามผมตามมาถึงนี่เลยเหรอ <laughs> ผมรู้สึกว่าถ้าเรายิ่งย้ายไปไหนยิ่งมาทางนั้นนะครับก๋วยเตี๋ยวเรืออุกกาบาตนะครับจึงตั้งชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออันใหม่เลยเตี๋ยวเรืออุกกาบาตมาแล้วเฮ้ยไอ้อุกกาบาตลงหน้ากูเลย โอ้ my god ใครมันจะมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกูวะเนี่ยไอชิบหายอุกกาบาตลงขนาดนี้กูว่าแม่งหนีไปหมดแล้วตอนนี้เรือผมเกยตื้นชิบหายแล้วมันจะลงมาทับโอ้โห เกือบโดนเกือบโดนหยุดก่อนเถอะกด stop ไปแล้วได้โปรดหยุดสักทีโอเคนั่นแหละลงมาแค่ลูกสุดท้ายพอนะอย่าลงมาอีกนะโอเคผมอยากรู้ว่าอุกกาบาตลูกนี้มันแรงแค่ไหนนะครับลองเอาไอ้ชนไอ้ไดโนเสาร์ตัวนั้นแม่งเลยนะครับนี่ตะกุนอยู่ได้น่ารำคาญเฮ้ยลงโดนมันอะ ไม่โดนเฮ้ยมันเดินหนีอุกกาบาตมันฉลาดไดโนเสาร์ smart ว่ะ แล้วเดินไปชนบ้าน โอเคยิงบ้านแม่งนี่โอ้โหไดโนเสาร์หนีอุกกาบาตไดโนเสาร์ว่ายน้ำหนีอุกกาบาต <laughs> เอาจมไปแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่นี่นี่เดินมาเดินมาอุกกาบาตมันจะลงมานะครับตรงนี้ นี่ โอ้โห ตายแท้ผมเสกมาหลายๆลูกเลยแล้วกันเผื่อมันไม่โดนมันยิงยากมากเลยนะครับผมรู้สึก ไดโนเสาร์ฮอลลีวูด <laughs> โดนแล้วโอ้โห ไดโนเสาร์เละเลย โอ้ my god ดูสิครับ กลายเป็นซากลอยคาน้ำเลยถ้าบอกเอามาลองกับก็อดซิลล่าดูบ้างล่ะนี่เสกลงมาเลย แม่งหลบได้ทุกตัวเลยไอชิบหายนี่ผมเสกมาหลายๆลูกเลยแล้วกันผมรู้ว่ามันไม่แรงพอที่จะทำลายก็อดซิลล่าเราได้นี่ลงไปดิ กระเด็นเลยโอ้ โอเคสวัสดีพวกผมไม่เข้าใจนะครับว่าไอ้พวกนี้มันเป็นอะไรของมันนะครับดูมันเดินหนีบกกันตลอดเลยนะครับมันลงน้ำไป และตอนนี้นะครับผมก็มาที่ใหม่ใน Teardown แล้วนะครับผมจะมาลองอุกกาบาตกับ map นี้ดูนะครับว่ามันจะโหดแค่ไหนนะครับและผมจะทำให้อุกกาบาตมันเป็นฝนเลยนะครับ <laughs> เราลองอันกลางดูก่อนนะครับผม Intense Meteor นะครับอันปานกลางนะครับเราลองดูอุกกาบาตลงมาทางนู้น โอ้โหเฮ้ยมันลงมาเร็วขึ้นครับเห็นไหมลงมาปุ๊บอีกลูกหนึ่งต่อเลยนี่โอ้โห โอ้ยังกับหนังฮอลลีวูดทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังพังไปหมดเลยโอ้เหมือนผมดู Transformer อยู่เลยวะ <laughs> อยู่บนนี้ก็ชิลดีเหมือนกันนะโอ้โหมันลงมาทางผมแล้วมันรู้อุกกาบาตมันฉลาดเกินไปกูไปแล้วให้ feel เหมือนดูหนังฮอลลีวูดอยู่เลยนะครับผมตอนนี้ผมยังไม่สะใจพอนะครับมันยังลงมาไม่สะใจผมเท่าไหร่นะผมขอลองเป็นอันสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับกดไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาทางกูชิบหายแล้วดูมันลงมาแบบโอ้โหลงมาเยอะมากโอ้โห นี่ลงมากี่ลูกเนี่ย มันลงมาจนผมเริ่มหน่วงนิดๆแล้วครับตอนนี้คอมก็เริ่มทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆเลยนะโอ้โหกูเข้าบ้านแป๊บเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านแล้วโอเค โอเครอดรอดโอเคหลบตรงนี้หลบตรงนี้ โอเคนั่งหลบครับนี่แล้วเราฟังเสียงเอาผมโดน damage จากอุกกาบาตข้างนอกก็ได้ช่วยผมทีผมอยากออกไปแล้วได้เวลาขับเรือหนีแล้วทุกคนหันเรือยังไงวะไอชิบหายแล้วแกขับเรือโอ้โหตายแล้วกูโอ้ตอนนี้ท้องฟ้ามันเป็นแบบโอ้ โอ้สวยมากเลยคุณผู้ชม โอ้ผมเห็นฝนผมเห็นฝนเต็มเลย โอ้โหให้ผมรู้สึกนะรู้สึกเหมือนกูอยู่ในสงครามโลกอะตอนเนี้ย โอ้ โอ้โหเต็มหน้ากูเลยเราหนีมาอยู่ในห้างกันดีกว่านะครับแม่งน่ากลัวชิบหายอุกกาบาตผมจะลองเสกอุกกาบาตดูอีกรอบหนึ่งครับเวลาเราอยู่ในห้างมันจะเป็นยังไงนะครับเราไปดูกัน มันทางไหนวะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมันเริ่มแล้วมันเริ่มโอ้ โอ้โห อะไรผ่านท้องฟ้าไป โอ้โหผมโดน damage อ๋อโอเคตอนนี้ห้างผมกำลังพังและไอ้รถสปอร์ตสีชมพูผมกำลัง <laughs> ทำไมมันต้องเป็นรถสีชมพูด้วยวะ <laughs> ตอนนี้คิงคองกำลังหนีตายกับอุกกาบาตนะครับผมนี่ฝูงคิงคองทั้งหลาย <laughs> ผมเสกมาเมื่อกี้นะผมลงมาข้างล่างเลยแล้วกันให้พี่คิงคองเขาได้รับรู้ถึงพลังของอุกกาบาตของเรานะครับยังมีตัวไหนตายไปยังเดินมาหาผมกันหมดเลยวะไอชิบหายเลยทำไมพี่มองมาที่โอ๊ยคนนั้นหน้าเละไปแล้วโอเคไอตัวนี้ล้ม <laughs> ไปแล้วพี่ชายได้โปรดอย่าทำอย่างนี้เลยพี่ทั้งหลายทำไมกล้ามโตจังโอ้โหตัวนั้นเลยกำดาวไหล <laughs> โอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้ยมีตัวตายตัวหนึ่งครับตายตัวหนึ่งมีตัวล้มไปตัวหนึ่งแล้วครับตอนนี้ตัวพี่ได้เลือดกำเดาไหลเมื่อกี้โอ้โหลงไปเต็มแล้วโอ้โหกูตายด้วยเหลือ2ตัวสุดท้ายแล้วครับโอ้โห โอ้ โอ้ เมื่อกี้โคตรเท่อะ แบบ <laughs> ศพพี่แกเละเลยว่ะ เชื่อเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวครับเหลือตัวเดียวคุณผู้ชมเขาจะรอดไหม เรามาดูกัน โอ้โหโอ้โอ้โอ้โหขาขาดเลย โอ้กูตายด้วย <laughs> ตอนนี้มีอุกกาบาตตกลงมาที่เมืองเต็มเลยหมดเลยฝูงก็อดซิลล่ากูตายหมดเลย <laughs> ฝูงคิงคองผมตายหมดเลย <laughs> ไม่มีใครรอดเลย โอ้ my god โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับผมก็สวัสดีครับ ชิบหายแล้วมันลงมาทางกู หนีผมขออนุญาตหนีก่อนนะครับบ๊ายบาย